วิญญาณเทพโลหิตที่เหลืออยู่นี้แข็งแกร่งเกินไป เขาคงต้องใช้เวลาหลอมรวมสองสามวัน หยวนอู้อู่กับฟางจื่อเชียนคอยดูแลหยวนเซียว เพราะสวีเฟิงไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมาก แต่หยวนเซียวเหลือลมหายใจเพียงเฮือกสุดท้าย ท่านแม่ท่านพ่อไม่เป็นไรใช่ไหม หยวนอู้อู่เป็นห่วงฟางจื่อเชียน ใบหน้าเต็มไปด้วยความเจ็บปวดใจ เพื่อเซิงหลิงเย่ ชีวิตน่าจะรอดแล้ว นับว่าโชคดีมากที่ได้เฟิงหลาง ไม่อย่างนั้นพ่อคงถูกเจ้าคุณฆ่าตายไปแล้ว หยวนอู้อู่กล่าวอย่างโกรธแค้น ฟางจื่อเชียนรอให้พ่อเจ้าฟื้น ต้องขอบคุณเขาดีๆ นะ หนึ่งชั่วยามต่อมา หยวนเซียวฟื้นขึ้นมา เขารู้สึกได้ถึงอวัยวะภายในที่แตกร้าว ก็อดรู้สึกประหลาดใจไม่ได้ เขาจำได้ว่าตนเองถูกเจ้าคุณทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส อวัยวะภายในแทบจะแหลกสลาย แต่กลับรอดชีวิตมาได้ ท่านแม่ท่านพ่อฟื้นแล้ว ในตอนนั้นเอง เสียงของลูกสาวหยวนอู้อูดังขึ้นข้างหู เขามองไปด้านข้าง อู้อู่ฟางจื่อเชียนจับมือหยวนเซียวไว้ สามี หยวนเซียว ข้ายังมีชีวิตอยู่หรือนี่ หยวนอูอูรีบพูด ท่านพ่อเฟิงหลางช่วยท่านไว้ เฟิงหลางเฟิงหลางคือใคร หยวนเซียวถาม หยวนอู้อูคือสามีของข้า สามีหยวนเซียวตกใจเล็กน้อย แล้วถามอย่างตื่นเต้น เขาช่วยข้าไว้จริงๆ หรือ จริงแท้แน่นอน หยวนอู้อูกล่าว ฟางจื่อเชียนข้าเป็นพยานได้ เป็นเฟิงสวีที่ช่วยเจ้าไว้จริงๆ เบื้องหลังของเจ้าคุณนั่น มีผู้แข็งแกร่งขั้นหัวหลุนคอยหนุนหลังอยู่ ผู้แข็งแกร่งขั้นหัวหลุนคนนั้น คือหวังเฉินโอรศักดิ์สิทธิ์แห่งแดนศักดิ์สิทธิ์เทียนวู ได้ยินมาว่าเขายังอยู่ในโบราณสถานเทพยุทธโบราณ ได้รับมรดกแห่งเทพ พลังเทียบเท่าราชันวิญญาณ หยวนเซียวกล่าว เมื่อพูดจบ ถึงคราวที่หยวนอู้อู่กับฟางจื่อเชียนต้องตกใจ หยวนอู้อู่ เฟิงหวังไม่ใช่คนของจวนโอรศักดิ์สิทธิ์แห่งแดนศักดิ์สิทธิ์เทียนวูหรือ เขาน่าจะจำหวังเฉินได้นะ เขากล้าตีโอรศักดิ์ของตัวเอง ที่สำคัญคือเขาเพิ่งจะอยู่ขั้นปี้ฝูสมบูรณ์ จะเป็นคู่ต่อสู้ของหวังเฉินได้อย่างไรแล้วเขาอยู่ไหนล่ะ หยวนเซียวถาม หยวนอู้อู่เขาดูเหมือนกำลังฝึกฝนอยู่ ถ้าอย่างนั้นอย่าเพิ่งไปรบกวนเขา หยวนเซียวกล่าว เล่ามาสิ เจ้ากับชายที่ชื่อเฟิงซีรู้จักกันได้อย่างไร หยวนอู้อู่จึงเล่าเรื่องที่ตนประสบกับสวีเฟิงในโบราณสถานเทพยุทธโบราณ ให้หยวนเซียวฟัง หยวนเซียวเบิกตากว้าง เจ้าบอกว่าเฟิงสวีมีกายพิเศษ เพียงแค่ฝึกวิชาคู่กับผู้หญิงก็สามารถเพิ่มระดับพลังได้ และฝ่ายหญิงก็จะเพิ่มระดับพลังด้วย ใช่ หยวนอู้อู่กล่าวข้าไม่ใช่ผู้หญิงคนเดียวของเขา เด็กคนนี้อาจมีกายาศักดิ์สิทธิ์จันสีม่วง หยวนเซียวกล่าวอย่างประหลาดใจผู้ฝึกตนที่มีกายาศักดิ์สิทธิ์จันสีม่วง เพียงแค่ฝึกวิชาคู่กับเพศตรงข้ามก็สามารถเพิ่มระดับพลังได้อย่างรวดเร็ว และหลักฐานยังมั่นคง เพียงแต่ยิ่งระดับพลังสูงขึ้น จำนวนครั้งในการฝึกวิชาคู่ก็จะยิ่งมากขึ้น หยวนอู้อู่พูดด้วยใบหน้าแดงก่ำ เขาดีกับลูกสาวจริงๆ ท่านที่ฟื้นขึ้นมาได้ ก็ต้องขอบคุณเซิ่งหลิงเย่ที่เขาให้เรา หยวนเซียวไม่ว่าจะอย่างไร เขามีบุญคุณใหญ่หลวงต่อตระกูลหยวนของเรา ถึงแม้เขาจะมีผู้หญิงหลายคน ก็ไม่เป็นไร ผู้แข็งแกร่งคนไหนบ้างที่ไม่มีภรรยาสามสี่คน ขอแค่เขาดีกับเจ้าก็พอ หยวนอู้อู่เฟิงหลางดีกับข้ามาตลอด หยวนเซียวกุมท้องอวัยวะภายในของข้ายังบาดเจ็บอยู่ ระดับพลังลดลงอย่างรวดเร็ว เกรงว่าจะฝึกฝนไม่ได้แล้ว แต่รอดชีวิตมาได้ก็ดีมากแล้ว อีกด้านหนึ่งสวีเฟิงหลอมรวมวิญญาณเทพโลหิตที่เหลืออยู่ได้อย่างสมบูรณ์ เทพโลหิตคนนี้ร้องอยู่ได้ ร้องหาอะไร ร้องจนข้ารำคาญไปหมดแล้ว พึมพำกับตัวเอง เขาตรวจสอบร่างทองคำน้อยของตัวเอง ผลปรากฏว่าเขาพบว่า ในมือของร่างทองคำน้อยมีลูกปัดสีดำสนิทอยู่ เซิ่งหลิงอย่างรากบนลูกปัดดำ ร่างทองคำน้อยยิ่งดูดซับพลังของลูกปัดดำอย่างตะกละตะกลาม ลูกปัดดำนี่คือ หรือว่าจะเป็นไข่มุกวิญญาณ ไข่มุกวิญญาณมีแต่ผู้แข็งแกร่งขั้นเซิ่งเท่านั้นที่จะมีได้ ข้าผู้ฝึกตนขั้นปี้ฝู กลับมีไข่มุกวิญญาณ ตกใจอย่างยิ่ง เขายังพบว่าแกนวิญญาณของตนกลายเป็นสีแดงเลือด แกนวิญญาณสีแดงเลือด แค่นี้ยังไม่พอ สวีเฟิงกัดฟัน กดความปรารถนาที่จะทะลวงระดับเอาไว้ วิชิตใจภรรยาหกคัมภีร์เฉาเจ๋อเจ็ดร้อยค่าความเข้าใจ สองศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ ระบบอัปเกรดค่าความเข้าใจ หากคัมภีร์เฉาเจ๋อห้าร้อยอัปเกรดค่าความเข้าใจ สาม และเมื่อค่าความเข้าใจอัปเกรด สวีเฟิงมีความเข้าใจในเก้าออสนีบาตประกายทองพริบตา พายุศาสตรา เคล็ดวิชาหยินหยาง และเคล็ดวิชาหลินจี้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ตอนนี้ข้าใช้เก้าออสนีบาตน่าจะไปได้ร้อยลี้ในก้าวเดียว แข็งแกร่งอย่างยิ่ง ใช้ประกายทองพริบตา ทิ้งห่างผู้ฝึกตนขั้นหัวหลุนไปไกลโข ช่วยไม่ได้ระดับต่างกัน ทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว เฮ้อข้าขาดทักษะวิญญาณโจมตีและเคล็ดวิชามากเกินไป หากข้ามีทักษะวิญญาณโจมตีระดับสวรรค์ ก็คงไม่ลำบากขนาดนี้ แต่เงื่อนไขในการใช้ทักษะวิญญาณคือ มีพลังวิญญาณในร่างกายเพียงพอ แกนวิญญาณสีแดงเลือดของข้ายังไม่แข็งแกร่งพอ ข้าต้องทะลวงระดับต่อไปในสมัยโบราณมีผู้บำเพ็ญเพียรหนึ่งหมื่นปี ข้าจะเพิ่มคุณภาพแกนวิญญาณหนึ่งหมื่นครั้ง คิดไปคิดมา สวีเฟิงก็อดหัวเราะไม่ได้ ขยับตัวมายังห้องของหยวนเซียว เฟิงหลางหยวนอู้อู่เห็นสวีเฟิงมา รีบดึงสวีเฟิงมาต่อหน้าหยวนเซียวท่านพ่อ เขาคือเฟิงสวี หยวนเซียวพินิจวสวีเฟิง พยักหน้าอย่างพึงพอใจ ไม่เสียทีที่เป็นชายที่ลูกสาวเลือก องอาจไม่ธรรมดา อนาคตต้องเป็นผู้แข็งแกร่งไร้เทียมทานแห่งยุค เสี่ยวสวีคาระท่านพ่อตา สวีเฟิงกล่าวอย่างนอบน้อม หยวนเซียวใบหน้าเปื้อนยิ้ม ดีดีดีอยู่ที่นี่เหมือนบ้านตัวเอง ไม่ต้องเกรงใจ สวีเฟิงได้ยินแล้วมองไปที่หยวนอู้อู่ ขอโทษอย่างจริงใจ ขอโทษนะอู้อู่ ข้าโกหกเจ้า หยวนอู้อู่และคนอื่นๆได้ยินแล้วใจหายวาบ เจ้าเจ้าพูดอะไร ข้าไม่ได้ชื่อเฟิงสวี ชื่อจริงของข้าคือสวีเฟิง ข้าเป็นคนรับใช้ของหวังเฉินโอรศักดิ์สิทธิ์แห่งแดนศักดิ์สิทธิ์เทียนวู สวีเฟิงกล่าว ตอนนี้เขาไม่กลัวหวังเฉินแล้ว เขาเชื่อว่าครอบครัวหยวนเซียวจะไม่เนรคุณ เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเขาให้ผู้อื่นรู้ หยวนอู้อู่ตกใจเล็กน้อย เจ้าเป็นคนรับใช้ของหวังเฉิน แต่เมื่อครู่เจ้าตีเขา สวีเฟิงสิบปีก่อน ต่อมาข้าตัดสินใจเสี่ยง ไปมีความสัมพันธ์กับภรรยาของเขา แล้วก็พบว่าตัวเองมีกายฝึกวิชาคู่ เพื่อเพิ่มคุณภาพแกนวิญญาณ ข้าจึงไปหาโอกาสในโบราณสถานเทพยุทธโบราณ แล้วก็ได้พบเจ้า เรื่องราวต่อจากนั้นเจ้าก็รู้แล้ว หยวนอู้อู่โผเข้ากอดสวีเฟิง เจ็บปวดใจ เจ้าคงอยู่ที่จวนโอรศักดิ์สิทธิ์ไม่ดีสินะ หวังเฉินคนนั้นต้องรังแกเจ้าทุกวันแน่ๆ เจ้ายังบอกว่าเขามีรสนิยมชอบผู้ชาย เขาต้องอยากทำร้ายเจ้า เพื่อเพิ่มระดับพลังของตัวเองแน่ๆ สวีเฟิงเจ้าไม่โทษข้าที่ปิดบังเจ้ามากมายขนาดนี้หรือ แน่นอนว่าไม่โทษเจ้า ถ้าเป็นข้า ข้าก็คงไม่เปิดเผยความลับนี้ให้ใครรู้ หยวนอู้อู่ใบหน้าเต็มไปด้วยความซาบซึ้ง เจ้าบอกเรื่องเหล่านี้กับข้าเป็นการแสดงความรัก พูดตามตรงข้าดีใจมาก อู้อู่เจ้าดีจริงๆ สวีเฟิงกอดหยวนอู้อู่อย่างแนบแน่น อาจกล่าวได้ว่าในบรรดาผู้หญิงมากมายของเขา เขาไว้ใจหยวนอู้อู่ที่สุด ไม่มีเหตุผลซับซ้อน ก็เพราะเขาและเธอผ่านอะไรมาด้วยกันมากมาย หยวนเซียวมองสวีเฟิงอย่างลึกซึ้ง เด็กคนนี้อดทนต่อความอัปยศมานานหลายปี เมื่อมีพลังก็โต้กลับอย่างรวดเร็ว ด้วยวิธีการเช่นนี้เขาก็แข็งแกร่งกว่าคนวัยเดียวกันมากแล้ว หากวันหน้าเขาได้ดูแลตระกูลหยวน ต้องสามารถทำให้ตระกูลหยวนกลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง ขณะที่เขากำลังคิดเช่นนั้น สวีเฟิงเดินเข้ามาข้างๆ เขา ยื่นมือไปวางบนหน้าอกของเขา ท่านพ่อตาอวัยวะภายในของท่านยังไม่หายดี ข้าจะช่วยซ่อมแซมให้ สวีเฟิงใช้พลังของเซิ่งหลิง ซ่อมแซมอวัยวะภายในของหยวนเซียว ครู่ต่อมา หลังจากหยวนเซียวรู้สึกถึงพลังวิญญาณอันท่วมท้นในร่างกาย ก็ประหลาดใจจนพูดไม่ออก ลูกเขยคนนี้ดูเหมือนจะเก่งกาจกว่าที่เขาคิดไว้มาก อู้อู่ท่านพ่อตาท่านแม่ยาย พรุ่งนี้ข้าต้องกลับไปที่จวนโอรศักดิ์สิทธิ์แล้ว มรดกแห่งเทพของหวังเฉินถูกข้าทำลาย เขาต้องออกจาก เมืองซีว่างกลับไปยังแดนศักดิ์สิทธิ์แน่ หากเขากลับไปที่แดนศักดิ์สิทธิ์แล้วไม่พบข้า ต้องสงสัยข้าแน่ ตอนนี้ระดับพลังของข้ายังไม่แข็งแกร่งมาก ยังไม่ถึงเวลาที่จะเผชิญหน้ากับเขาโดยตรง ประมุขศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่เบื้องหลังหวังเฉินต่างหากคือศัตรูตัวฉกาจที่สุดของข้า สวีเฟิงกล่าว เมื่อพูดจบ หยวนอู้อู่และคนอื่นๆก็มีสีหน้าเคร่งขรึม ประมุขศักดิ์สิทธิ์แห่งแดนศักดิ์สิทธิ์เทียนวู นั่นคือราชันวิญญาณขั้นสมบูรณ์ เป็นตัวตนที่น่าสะพรึงกลัวที่ก้าวเข้าสู่ขั้นเซิ่งไปครึ่งก้าวแล้ว ลูกเอ๋ยดูแลตัวเองด้วย หยวนเซียวกล่าว หากไม่มีที่ไป ก็มาที่นี่ฟางจื่อเชียน เราไม่มีอะไรจะให้เจ้า ให้ได้เพียงบ้านหลังหนึ่ง สวีเฟิงยิ้มเล็กน้อย พอแล้ว กลางคืนหยวนอู้อู่พาสวีเฟิงไปเดินเที่ยว ตลาดกลางคืนของเมืองซีว่างคึกคักมาก ชายหญิงเดินเป็นคู่คู่ เผยให้เห็นบรรยากาศที่รุ่งเรือง จริงสิฉางรั่วอีล่ะ สวีเฟิงถามหยวนอู้อู่ เขาอยู่ที่นี่เล่นหนึ่งวันแล้วก็กลับบ้านไป โอ้โอสวีเฟิงจับมือหยวนอู้อู่ข้าไปแล้ว เจ้าห้ามไปชอบผู้ชายคนอื่นนะ หยวนอู้อู่ทำปากจูไม่ยุติธรรม ทำไมท่านถึงมีผู้หญิงหลายคนได้ แต่ข้ากลับมีผู้ชายหลายคนไม่ได้ โลกนี้ไม่ยุติธรรมอยู่แล้ว สวีเฟิงจูบหยวนอู้อู่โดยตรง หยวนอู้อู่ เฟิง ข้าอยากมีลูกกับท่าน เผื่อว่าท่านจะเป็นอะไรไปมีลูกเหรอ สวีเฟิงลูบหัวหยวนอู้เชื่อข้า ข้าไม่ตายหรอก หยวนอู้อู่พยักหน้า แต่ข้าอยากมีลูกกับท่านจริงๆนะ สวีเฟิงดีผู้หญิงพูดขนาดนี้แล้ว ก็มีสิ ทั้งสองเดินเล่นกันต่ออีกครู่หนึ่งแล้วก็กลับ พอเข้าห้องทั้งสองก็กอดกัน เช้าวันหนึ่ง หยวนอู้อู่ตื่นแต่เช้า แล้วเตรียมของใช้ในชีวิตประจำวันให้สวีเฟิง รวมถึงเสื้อผ้าส่วนตัวของเขา คิดถึงข้าด้วยนะ หยวนอู้อู่จับมือสวีเฟิงอย่างอาลัยอาวรณ์ สวีเฟิงลูบหน้าหยวนอู้อู่ ไม่อยากจากเจ้าไปเลยจริงๆ ข้าก็เหมือนกันหยวนอู้อู่ไม่อาจอดกลั้นได้อีกต่อไป น้ำตาในดวงตาไหลพรากลงมา ความเจ็บปวดจากการพลัดพรากยากจะบรรยาย สวีเฟิงขยับตัวจากไปจากตระกูลหยวน คือหยวนอู้อู่ร้องให้โฮ ฟางจื่อเชียนกอดหยวนอูอูลูกเอ๋ยอย่าร้องไห้ เขาจะกลับมา ร้องให้ทำไมเจ้าควรจะตั้งใจฝึกฝน เป็นผู้ช่วยของเขา หยวนเซียวกล่าว หยวนอู้อูได้ยิน ก็มีสีหน้ามุ่งมั่นข้าต้องตั้งใจฝึกฝน สักวันหนึ่งจะยืนอยู่ข้างหลังเขาให้ได้ หลังจากสวีเฟิงออกจากตระกูลหยวน ก็ไม่ได้ออกจากเมืองซีว่างทันที เพราะเขาไม่แน่ใจว่าหวังเฉินออกจากเมืองซีว่างไปแล้วหรือยัง ตระกูลเจ้าร้างผู้คน กองกำลังอื่นๆในเมืองซีว่าง ก็รีบแบ่งปันทรัพย์ของตระกูลเจ้า รวมถึงบ้านพักด้วย สวีเฟิงพบว่า ตัวเองสามารถใช้พลังวิญญาณได้ เมื่อพลังวิญญาณกวาดไปทั่ว ทุกมุมของเมืองซีว่าง เขาก็มั่นใจว่าหวังเฉินจากไปแล้ว หวังเฉินจากไปแล้วจริงๆ สวีเฟิงไม่ลังเลอีกต่อไป ใช้ประกายทองพริบตา มุ่งหน้าไปยังแดนศักดิ์สิทธิ์ สองวันต่อมาที่จวนโอรศักดิ์สิทธิ์ หวงหลงและหญิงสาวคนอื่นๆต่างชะเง้อมอง พวกเธอกำลังรอคอยการกลับมาของสวีเฟิง และยิ่งหวังว่าหวังเฉินจะตาย ในตอนนั้นเอง ชายสองคนเดินผ่านหน้าหงหลงไป ได้ยินข่าวหรือยัง โอรศักดิ์สิทธิ์ได้รับมรดกแห่งเทพในโบราณสถานเทพยุทธโบราณ อืม ข้าไปเก็บสมุนไพรวินก็ได้ยินเรื่องนี้เหมือนกัน สมแล้วที่เป็นโอรศักดิ์สิทธิ์ แดนศักดิ์สิทธิ์เทียนหวูของเรากำลังจะรุ่งเรือง แดนศักดิ์สิทธิ์เทียนหวูรุ่งเรือง เราก็ไม่ได้รุ่งเรืองไปด้วยนี่ ไม่ว่าจะอย่างไร มีสวีเฟิงเป็นเบี้ยล่างให้เรา เราก็ไม่ต้องรีบร้อนฝึกฝน หลังจากได้ยินการสนทนาของทั้งสอง หวงหลงก็กล่าวอย่างโกรธเคือง พวกเจ้าสองคนกระซิบกระซาบอะไรกัน ไม่ทำงานทำการ เอาแต่พูดจาไร้สาระ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพวกเจ้าไม่ใช่คนของจวนโอรศักดิ์สิทธิ์แล้ว ชายรับใช้สองคนได้ยินแล้วตัวสั่น รีบคุกเข่าขอความเมตตา พวกเขาไม่รู้ว่าการที่พวกเขาพูดถึงหวังเฉินในแง่ร้าย หวงหลงจะไม่โกรธ แต่การพูดถึงสวีเฟิงในแง่ร้าย หวงหลงกลับโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ คุณนาย พวกเรารู้ผิดแล้ว โปรดยกโทษให้พวกเราด้วย ใช่แล้วต่อไปพวกเราจะทำงานอย่างซื่อสัตย์ ไม่พูดจาเหลวไหลอีกแล้ว หวงหลงไปให้พ้นไปให้พ้น ชายสองคนเห็นหวงหลงไม่ยอมยกโทษให้ ก็รู้สึกเสียใจอย่างยิ่ง ทั้งสองกำลังจะจากไป แต่ถูกหวงหลงเรียกไว้ เดี๋ยวก่อนหวงหลงกล่าวอย่างเย็นชาตบปากตัวเองคนละหนึ่งร้อย ที แล้วข้าจะยกโทษให้ ชายรับใช้สองคนไม่ลังเล เริ่มตบปากตัวเองทันที แต่ในดวงตาของหงหลงกลับปรากฏแววสังหาร หึ หวังเฉินมีรสนิยมชอบผู้ชาย พวกเจ้าก็รอถูกเขาดูดจนแห้งตายเถอะ นี่คือราคาของการด่าทชายของข้า ขณะที่เธอกำลังคิดเช่นนั้น ก็มีแสงสีทองพุ่งเข้ามาในจวนโอรศักดิ์สิทธิ์ สวีเฟิงลงมาที่หน้าห้องของหงหลง หอบหายใจ หวังว่าหวังเฉินจะยังไม่กลับมา ยังมีอีกปัญหาหนึ่ง ข้าหายไปนานขนาดนี้ คนรับใช้ชายคนอื่นในจวนโอรศักดิ์สิทธิ์เมื่อเห็น หวังเฉินต้องฟ้องแน่ และหวังเฉินถูกข้าแย่งชิงวิญญาณเทพโลหิตไป เขาต้องได้รับบาดเจ็บสาหัส ในสถานการณ์เช่นนี้ เขาต้องหาผู้ชายมาฝึกวิชาคู่แน่ ข้าคือตัวเลือกที่ดีที่สุดของหวังเฉินในการฝึกวิชาคู่ คิดถึงตรงนี้เขาก็ขมวดคิ้วเฟิงใช่เจ้าหรือไม่ หวงหลงมองสวีเฟิงจากระยะไกล ใบหน้าเต็มไปด้วยความประหลาดใจ สวีเฟิงได้ยิน ก็เดินเข้ามาหาหงหลง ใช่ข้ากลับมาแล้ว หงหลงยื่นมือไปลูบหน้าสวีเฟิง เมื่อเห็นว่าเป็นสวีเฟิงจริงๆ ก็รีบดึงสวีเฟิงเข้าไปในห้อง แล้วก็โผล่เข้ากอดสวีเฟิง เจ้าไปโบราณสถานเทพยุทธโบราณนานขนาดนี้ ข้าคิดถึงเจ้าจะตายอยู่แล้ว สวีเฟิงบีบก้นของหงหลง หงหลงอดครางออกมาไม่ได้ สายตาพร่ามัว ร่างกายอ่อนระทวยลงทันที สวีเฟิงอุ้มหงหลงไปที่เตียง หนึ่งชั่วยามต่อมา สวีเฟิงเช็ดเหงื่อบนหน้าผาก หงหลงมองสวีเฟิงด้วยใบหน้าเย้าวน แค่ชั่วยามเดียวเอง เจ้าต้องไปมีผู้หญิงข้างนอกแน่ๆ สวีเฟิงหัวเราะ มีจริงๆ แต่ไม่มาก แค่สองคนถ้ารวมราชันวิญญาณด้วย ก็แค่สองคนสองคนเองเหรอ ก็ยังดีไม่มากเท่าไหร่ สวีเฟิงข้าเดินทางมาสองวันสองคืน ไม่ได้พักเลยแม้แต่น้อย ก็เพื่อที่จะมาถึงที่นี่เร็วกว่าหวังเฉิน หวังเฉินก็กลับมาแล้ว อะไรนะหวงหลงตกใจ เจ้ารีบใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อย อย่าให้เขาพบเห็น สวีเฟิงพยักหน้า ดี เขาใส่เสื้อผ้าเรียบร้อย แล้วลูบหงหลง อีกไม่นาน ข้าจะเหนือกว่าเขาได้ แล้วเหยียบย่ำเขาไว้ใต้ฝ่าเท้าอย่างแรง ว้าว ตอนนี้เจ้าต้องเก่งขึ้นมากแน่ๆ หวงหลงมองด้วยความชื่นชม สวีเฟิงได้ยิน ก็รีบหยิบเซิ่งหลิงเย่หนึ่งหยดออกมา แล้วฉีดเข้าไปในร่างของหงหลง หลอมรวมมันซะ เจ้าน่าจะทะลวงถึงขั้นสมบูรณ์ได้ ระดับพลังเท่าข้า หวงหลงได้ยินแล้วยังไม่ทันได้ประหลาดใจ ก็รีบเริ่มหลอมรวมเซิ่งหลิงเย่ พร้อมกับพลังวิญญาณอันมหาศาล ที่ไหลเวียนไปทั่วแขนขาและเส้นลมปราณของเธอ จำนวนแกนวิญญาณเพิ่มขึ้น กลายเป็นเก้า แกน และคุณภาพของแกนวิญญาณก็เพิ่มขึ้นด้วย แกนวิญญาณสีแดงเลือด สวีเฟิงเห็น แกนวิญญาณสีแดงเลือดของหวงหลงแล้วก็อดประหลาดใจไม่ได้ สมแล้วที่เป็นผู้ฝึกตนที่มีสายเลือดพิเศษ การเพิ่มคุณภาพแกนวิญญาณของเขาน่าจะเกี่ยวข้องกับสายเลือด โครมเสียงระเบิดดังขึ้นในอากาศ สวีเฟิงออกจากห้องของหวงหลงแล้วมองไปไกลๆเห็นแสงสีม่วงพุ่งเข้ามาในจวน ม่านตาของเขาหดลง หวังเฉินกลับมาแล้ว ในขณะเดียวกัน หวงหลงก็เดินออกมาจากห้อง เขากลับมาแล้ว สวีเฟิงพยักหน้า อืม ข้าต้องไปทำในสิ่งที่ควรทำแล้ว พูดจบเขาก็ไปที่ห้องครัว เริ่มทำอาหาร และเมื่อกลิ่นหอมของอาหารลอยออกมาจากห้องครัว ดวงตาของหญิงสาวหลายคนในจวนโอรศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นประกาย ลู่เฟิงเสวียยืนอยู่ที่ประตูห้อง มองไปยังห้องครัวด้วยความรักใคร่ สวีเฟิงเจ้ากลับมาแล้ว ข้าคิดถึงเจ้ามาก แต่หวังเฉินก็กลับมาแล้ว ไม่เป็นไร ข้าเชื่อว่าสักวันหนึ่งเจ้าจะเหนือกว่าเขา แล้วยืนอยู่ข้างๆข้าอย่างสง่าผ่าเผย ไปหลิงจิ้งทำปากจู คายเนื้อสัตว์วิญญาณในปากทิ้ง มองคนรับใช้ชายตรงหน้าด้วยความดูถูก ทำอาหารก็ไม่อร่อย รีบไปให้พ้นซะ ไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะไกลได้ คนรับใช้ชายถูกไปหลิงจิ้งทำให้ตกใจจนฉี่ราด ไปหลิงจิ้งมองไปที่ห้องครัว ดวงตาก็อดเผยความคิดถึงออกมาไม่ได้ แต่ไม่นาน เธอก็ส่ายหัว พูดอย่างเย็นชา สวีเฟิง อย่าได้ใจไปข้าไม่ได้อยู่เฉยๆ ข้าจะเหนือกว่าเจ้าให้ได้ แล้วกดเจ้าไว้ใต้ร่างขยี้เจ้าอย่างแรง ฉินเหยียนพิงประตู เต็มไปด้วยความรัก ใจเต้นระรัว เฟิง เจ้ากลับมาแล้ว ข้าอยากพบเจ้ามาก สวีเฟิงทำอาหารในครัวเสร็จ ก็นำอาหารใส่กล่อง แล้วมาที่ประตูห้องของลู่เฟิงเสวีย เขารู้ว่าหลังจากหวังเฉินกลับมา สิ่งแรกที่ทำไม่ใช่ไปหาผู้หญิงของตัวเอง แต่คือการหาคนรับใช้ชายมาฝึกวิชาคู่ ดังนั้นเขามีเวลามากพอ ที่จะเตรียมตัวป้องกันตัวเอง เฟิงลู่เฟิงเสวียมองสวีเฟิงด้วยสายตาพร่ามัว สวีเฟิงกล่าวอย่างจริงจังเสวียเอ๋อ หวังเฉินกลับมาแล้ว จากนี้ไป เจ้ากับข้าต้องทำเหมือนเมื่อก่อน พูดคุยกันมากไม่ได้ โดยเฉพาะสายตาที่เจ้ามองข้า ควรจะเย็นชาและไร้ความรู้สึก ลู่เฟิงเสวียได้ยิน ก็พยักหน้าอย่างหนักแน่นเข้าใจแล้ว หวังเฉินต้องมาหาข้าแน่ เพื่อหลอมรวมพลังชีวิตและโลหิตของข้า ถึงตอนนั้นเจ้าก็ให้ข้าไปทำอาหาร ถ้าเขาไม่ยอม เจ้าก็โกรธ ข้าบอกเจ้าได้เท่านี้ สวีเฟิงพูดจบ ก็จูบหน้าลู่เฟิงเสวียอย่างรวดเร็ว แล้วก็จากไปอย่างรวดเร็ว มาที่ห้องของไปหลิงจิ้ง ตอนนี้ไปหลิงจิ้งกำลังฝึกฝนอยู่ หลิงจิ้งสวีเฟิงพูดอย่างอ่อนโยนไม่อ่อนโยนไม่ได้ ถ้าหากดูไปหลิงจิ้งเกินไป เจ้านี่อาจจะทรยศเขา ไปหลิงจิ้งได้ยินเสียงเรียกอันอ่อนโยนนี้ ร่างกายก็สั่นสะท้าน ลืมตาขึ้นมองสวีเฟิงอย่างเย็นชา หลิงจิ้งก็เป็นคำที่คนรับใช้ชั้นต่ำอย่างเจ้าเรียกได้งั้นหรือ อย่าคิดว่าระดับพลังของเจ้าสูงกว่าข้า แล้วเจ้าจะคิดว่าไม่รอให้ไปหลิงจิ้งพูดจบ สวีเฟิงจูบเธอโดยตรง แล้วก็ผลักลง จบการต่อสู้ด้วยความเร็วสูงสุด ช่วยไม่ได้ วิธีที่จะเอาชนะไปหลิงจิ้งมีเพียงวิธีนี้ ไปหลิงจิ้งใส่เสื้อผ้าเรียบร้อย ใบหน้าแดงก่ำ มองสวีเฟิงอย่างไม่ยอมแพ้ สวีเฟิงบีบคางไปหลิงจิ้ง หวังเฉินกลับมาแล้ว เขาคงไม่ปล่อยโอกาสที่จะหลอมรวมข้าไปแน่ ข้าอยากอยู่กับเจ้าตลอดไป ให้เวลาข้าหนึ่งปี ข้าจะทำให้เจ้าเป็นผู้หญิงที่สง่างามที่สุดในแดนศักดิ์สิทธิ์เทียนวู หลิงจิ้งช่วงเวลาที่อยู่ในโบราณสถานเทพยุทธโบราณ ข้าคิดถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่างเราเสมอ ถึงแม้จะบ้าบิ่น แต่ก็ล้ำค่ามาก ข้ามั่นใจว่าข้ารักเจ้าแล้ว จะช่วยหรือไม่ช่วยข้าก็แล้วแต่เจ้า ถึงแม้ข้าจะถูกหวังเฉินฆ่าตายก็จะไม่เกลียดเจ้า พูดถึงตรงนี้เขาก็หยิบเซิ่งหลิงเย่สองหยดออกมา แล้วพูดต่อ นี่คือของวิเศษที่ข้าได้มาจากโบราณสถานเทพยุทธโบราณ เซิ่งหลิงเย่ เจ้าเก็บไว้เถอะ หากข้าตาย เจ้าก็จะได้มีของดูต่างหน้า พูดจบเขาก็จากไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งไว้เพียงเงาหลังที่เด็ดเดี่ยว ไปหลิงจิ้งมองเซิ่งหลิงเย่ในมืออย่างตกตะลึง หัวใจเต้นเร็วขึ้นอย่างรุนแรง ดวงตาแดงเล็กน้อย กัดฟันพึมพำไอ้โง่ ข้ายังไม่ชนะเจ้าเลย ใครก็ฆ่าเจ้าไม่ได้ หวังเฉินก็ไม่ได้ สวีเฟิงกำลังจะนำอาหารไปส่งให้ฉินหยา แต่ถูกหวังเฉินขวางทางไว้ หวังเฉินกวาดตามองสวีเฟิง ระดับพลังยังคงอยู่ที่ขั้นบำเพ็ญกายสาม แต่ข้ารู้สึกว่าเจ้าเปลี่ยนไปมาก สวีเฟิงไม่ลังเล คุกเข่าลงกับพื้นทันที ศักดิ์ศรีลูกผู้ชายอะไรนั่น เขารู้ว่าการมีชีวิตรอดคือสิ่งสำคัญที่สุด เขาไม่กลัวสวีเฟิง แต่กลัวอาจารย์ที่อยู่เบื้องหลังสวีเฟิง นั่นก็คือประมุขศักดิ์สิทธิ์แห่งแดนศักดิ์สิทธิ์เทียนวู ช่วงนี้เจ้าสบายดีไหม หวังเฉินถาม สวีเฟิงนอกจากจะยุ่งนิดหน่อย อย่างอื่นก็ดี ไปเถอะข้ามีเรื่องจะคุยกับเจ้าเป็นการส่วนตัว หวังเฉินโบกมือปล่อยพลังวิญญาณเพื่อจะพาสวีเฟิงไป ช้าก่อนลู่เฟิงเสวียเดินเข้ามาอย่างช้าๆ แล้วกล่าวว่า สวีเฟิงยังไม่ได้ทำอุ้งตีนหมีต้มน้ำให้ข้าเลย เดี๋ยวค่อยให้เขาไปหาเจ้า หวังเฉินได้ยินแล้วมองลู่เฟิงเสวีย วันหลังค่อยกินอุ้งตีนหมีต้มน้ำ ไปหลิงจิ้งกอดแขนหวังเฉิน สามีท่านกลับมาแล้ว สวีเฟิงช่วงนี้จะออกจากจวนโอรศักดิ์สิทธิ์ทุกวัน ไปหาวัตถุดิบด้วยตัวเอง อาหารที่ทำก็หอมขึ้นเรื่อยๆ ข้าคิดว่ารอท่านกลับมา จะให้เขาทำอาหารให้ท่านกินสักมื้อ ชินอีเอ๋อเดินมาที่หน้าหวังเฉิน ท่าทางอ่อนโยนน่ารัก สามีตอนที่ท่านไปโบราณสถานเทพยุทธโบราณ ข้าลองทำอาหารตามแบบสวีเฟิงให้สัตว์วิญญาณกิน ไม่คิดว่าสัตว์วิญญาณเหล่านั้นจะชอบกินมาก หวังเฉินขมวดคิ้ว มีผู้หญิงในบ้านมากก็ลำบาก ตัวเองเพิ่งไปโบราณสถานเทพยุทธโบราณมา ทำไมแต่ละคนดูเหมือนจะหลงไหลในตัวสวีเฟิง อย่างไรก็ตาม สวีเฟิงทำอาหารเก่งจริงๆ ขนาดลู่เฟิงเสวียยังมาแย่งคนกับเขา เพื่อไม่ให้หญิงสาวหลายคนสงสัย เขาก็ได้แต่ต้องยอมแพ้ต่อสวีเฟิงชั่วคราว สวีเฟิงหลังจากพระอาทิตย์ตกดินก็มาหาข้า หวังเฉินทิ้งคำพูดนี้ไว้แล้วก็จากไป ตอนนี้เขาแทบรอไม่ไหวที่จะหลอมรวมคนรับใช้ชาย เพื่อเพิ่มระดับพลัง สวีเฟิงกวาดตามองลู่เฟิงเสวีย สายตาของคนอื่นๆเต็มไปด้วยความอ่อนโยน หญิงสาวหลายคนเข้าใจกันโดยไม่ต้องพูด สายตาที่มองสวีเฟิงล้วนเย็นชา สวีเฟิงขยับตัว ก็ไปทำอุ้งตีนหมีต้มน้ำ พี่สาวทั้งหลาย ข้าฝึกวิชาคู่กับเฟิงแล้ว ข้าช่วยดูต้นทางให้พวกท่านได้ พวกท่านต้องรีบหน่อยนะ หวงหลงพิงต้นไม้ใหญ่ ใบหน้าเต็มไปด้วยความสุข ลู่เฟิงเสวียและคนอื่นๆ ได้ยิน ก็มาที่ประตูห้องครัวทันที ลู่เฟิงเสวียข้าเร็วที่สุด ดังนั้นข้าก่อน ชิ้นใหญ่กับไปหลิงจิ้งไม่ได้พูดอะไร แต่จากไปชั่วคราว ไปดูต้นทางด้วย ลู่เฟิงเสวียเดินเข้าไปในห้องครัว แล้วก็กอดสวีเฟิง สวีเฟิงใช่เสี่ยวเสวียใช่ไหม เจ้าไม่ได้มองข้าทำไมถึงจำข้าได้ ลู่เฟิงเสวียถาม สวีเฟิงหัวเราะ รูปร่างของพวกเจ้าแต่ละคนไม่เหมือนกัน เจ้ามีกลิ่นดอกพุดซ้อน จมูกเจ้าเหมือนสุนัขเลยนะ ลู่เฟิงเสวียใบหน้าแดงก่ำสวีเฟิงหันกลับมาโอบเอวลู่เฟิงเสวีย และวางเธอลงบนเตา ถอดเสื้อผ้าอย่างแผ่วเบา จูบร่างกายที่สมบูรณ์แบบไร้ที่ติ หนึ่งชั่วยามต่อมา ลู่เฟิงเสวียใส่เสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วออกจากห้องครัว ฉินเหยียนเดินเข้ามา สวีเฟิงไอ้หนุ่ม ภรรยาของโอรศักดิ์สิทธิ์หลายคนต่อแถวรอให้ข้าปรนเปรอ อย่าเออข้าคิดถึงเจ้า